ครับสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับ ขณะนี้กะ เตรียมความพร้อมครับ เตรียมรอกำลังจะ check sound ครับ นะครับกำลังจะเศร้ารวมครับ แล้วเฮา ฝากมากนะครับพี่น้องมื้อนี้เลิกตีหนึ่ง เลิกตีหนึ่งครับ วันนี้เราเลิกตีหนึ่งครับกำลัง check sound ครับ เหงื่อ <laughs> เขาเขาใส่สีดำอ่ะเขาสวย แต่มึงอ่ะมึงต้องดูเจ้าของดู <laughs> แรงเนาะรู้สึกว่าแรงอยู่นะ <laughs> แล้วขึ้นไปด้านบนครับ ขออภัยครับพี่น้องที่ โทรศัพท์อ่อนดับครับ เหงื่อแตกเหงื่อแตนเลยครับตอนนี้ อ่อนคักครับ เอา มือนี้เขาเลิกตีหนึ่งนะครับมือนี้ ขอประทานอภัยอะไร
หอบเอาความฝัน มา ตกอยู่หลัง หา เหมือนฟ้า บันดาลฝากแฟนเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ดีใจของเดียว บ่หัวหน้าวงน้ำเฮา หมอลำ หัวหน้าคนขา ลาขอลำขอลองได้บ่ จากใจบ่ได้พอแต่ว่าบ่เป็นนาง ขอคิดว่าพ่อ คงสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำเรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเกียรตินี้ เอฟซี นำเขา ลงปากลงฟ้า ให้เสียง จะหอบฝัน มาลัง หา
พ่อยาว
มาแล้วมาแล้ว
อีกเพลงหนึ่ง
วงหนึ่งเอิ้นเงาหนึ่งเงาหนึ่งเปิดขึ้นมาปะเนี่ย
มามามาทั้งสองเงาเลยมา
มีอย่างเงา
ใช่ละจ้ะนะ
มีอย่างเงา
เอามีสองเงาเลย
แล้วล่ะเงาเงาไหนไปล่ะ
เงาเงาหนึ่งยังยังบ่ทันได้ขึ้นหลุมได้อยู่
มาเงามา
น่าจะซาวเพลงเดียวครับ เพราะว่า ตอนนี้น่าจะเป็น
เอา วันนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ครับแฟนคลับที่ให้การสนับสนุนกับเสื้อของลูกสาวครับผมเอามาจำหน่ายที่จำหน่ายของฝากที่เก่า
แมวล่า ส่วนของมา
มามอบความรู้สึกดีๆให้แฟนคลับนะครับ ครับผมเป็นเสื้อผลิตมากี่ตัวครับ
มีแต่สระบุรีแหละครับ
นี่มีแถวมวกเหล็กก็มีเลยปากช่องสีคิ้วมีหมด
ได้
แมนว่าว่าจะได้แถวใกล้ๆนี่กับมีบ่
เลย ไปกินน้ำกัน โจยมอ่ะมา พี่หลาลองเพลงไหนลูก
นึก นึกว่าเสียเงินร้อยบาทเก็บไว้ได้บ่บุ
อาจารย์พร้อมแล้วมาเลย
ลองเพลงไหน
อ่ะเดี๋ยวลองเพลงสักกันเดี๋ยวพอย่าสิตืมให้
อ่ะแล้วก็ไอ้ร้านคอนเสิร์ตฮอมันแคบไปบอลหรือจะไหน
เออ บ่บ่แคบครับบ่แคบ
บ่
ไม่แคบไม่แคบ
เพราะว่ามันกว้างที่จิตใจไง มันกว้างที่ใจ
ใช่ไหม
คนอย่างฉันรู้ตัวเสมอ คนอย่างเธอไม่คิดอะไร
นี่เป็นบรรยากาศด้านหน้างานครับ เป็นที่นั่งชิวๆครับ ในตลาดก็เดินตลาดครับ หลาย บัตรราคาสองร้อยบาทครับพี่น้อง บัตรราคาสองร้อยบาท เลิกตีหนึ่งครับมัน เป็นคอนเสิร์ตการกุศลครับ ของหลวงพ่อเสือ นี่ครับ พากันหลั่งไหลเข้าก็มีอยู่ครับ อยู่ด้านในก็อีกส่วนหนึ่ง กำลัง กินข้าวกินน้ำแล้วเข้าไปก็ หลายอยู่ครับ ครับ มาเรื่อยๆครับ บัตรราคาสองร้อยครับ เป็นการกุศลกับหลวงพ่อเสือครับ หลังจากตลาดร้านค้าร้านของก็เยอะแยะครับ ด้านหน้าด้านในก็หลายครับ ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ เอาไว้พ้อกันใหม่ครับคลิปหน้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ